อาสู ไปใส่นี่มาไปสนั่นแนวนี่หืม มาลัดทงลัดดอนไปแนวนี่
กูเอ้ยอยู่นู่น
ไผเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าสูเฮ็ดเองอยู่บ่นี่ เป็นคอยห้องผู้เดียว เอาหน่อยๆนี่ เอา ผู้ตั้ง ผู้ตั้งซอยดอกหน่อยๆนี่ หมอนี่ก็ดวงดีอยู่บ่เปื้อน เอาแม่เอาแม่
ชินจางสู้เขา
ก็สมพ่อน้องมีผู้เปื้อนผู้บ่เปื้อน
หลายบอกอ้วนบ่ถึง อ้วนโดนใจไม่อ้วน ชินจางไม่ได้ไปนั่งลูก
ไปละบาดนี้ อ้าวอ้าวเอาต่อต่อต่อ เบิ่งขุนป่ายังมาตัวใหญ่เด้ นอนนอนนอน มามามาลอยโบกเร็ว เย็นละจัด
ไป สบาย
อีตุ้มดี
มามาตามมาเลยตามมาเลย ตามมาเลย มา โอ้ยพวกเล่นแล้วถอยไปก่อน
เล่นแล้วว่าเปียก เล่นแล้วว่าเปียกนะ
เล่นจังไหนคือบ่เปียก
สดทุกสายเลยจ้ะ ตายแล้วเนี่ยเขาบอกให้สู้เสือกทั้งเทิงในนักเรียน
อ่ะ
เขาสมมุติว่านั่นคือ เชือกที่มีกระแสไฟนั่นน่ะ
เออบ่เปียกจริง บ่เปียก
เล็กหน่อยกำลังมวน เอา อืม
ใจเย็นใจเย็น
เอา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 
เบาเบาเบา เย็นสบาย
โอ้ย
ลูกไปหอยอยู่นั่นมันสิแทงตาลูกไปนั่น อยู่นั่นเอาให้เนี่ย
เอายันหนากันละบาดนี่ ว้าย
อย่าสะบัดอย่าสะบัด เกินอีกสามมือก็แห้งเนาะ
เอาเมื่อก็โยนถิ่มรถแล้วเนี่ย
โอ้ยเปียกคือเก่าอ่ะ จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ หมูกระรอกเรียบอาวุธ
ตามระเบียบครับ
ตามระเบียบครับ
ให้ให้พูดหมูกระรอกเพียงครั้งเดียวก็พอ
ตรง หมูเรียงระยาวุธ
เอามือลงเก้าเฉียงรายงาน